Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you.
กราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะวันนี้ก็พอๆกับซอง Bai.kpg เช่นเก่าเช่นเคยทุกคน ตอนนี้ Bai.kpg อยู่ที่เมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการนะทุกคนพาน้องโนนาสาวลาวและก็น้องมะเฟืองน้องมะเฟืองสบายดี
สบายดี
สบายดีน้องโนนา
สบายดี
สบายดีนะทุกคนเรามาสามคนนะทุกคนพาโนนาแล้วก็น้องมะเฟืองนะทุกคนอย่าลืมทุกคนฝากไปติดตามช่อง YouTube น้องโนนาด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่เมืองโบราณไป
ไป
ตะลุยกันเลยทุกคน นี่เนาะ เมืองโบราณ Bai.kpg ยังไม่รู้ว่าค่าเข้าเท่าไหร่นะทุกคน ครั้งแรกที่ Bai.kpg มาถ่ายที่เมืองโบราณนะทุกคนไม่รู้ว่าค่าเข้าเท่าไหร่อากาศตอนนี้บรรยากาศตอนนี้บ่ายสามทุกคน สวยงามมาก โอ้สิพาหลานสาวไป
ซื้อตัวอะไร
ย่างเบิ่งนะทุกคน
ใช่ไหม
ใครที่เบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคน
คนไปเที่ยวเยอะบ่แม่นไหมจ๊ะ
มันก็บ่มี บ่เห็นว่าป้ายมันเขียนอยู่
เมืองโบราณ
หกสิบปี เมืองโบราณ
วันนี้เที่ยวให้สนุกเลยนะ
เด้
โอ้
นี่
มีแต่คน
งามแห่ง
มีแต่คนจีน
ส่วนหลายชาวต่างชาติ เข้ามาก็จะมีรถให้บริการนะทุกคนว่าใดที่ว่าเขาไปเสียค่าบริการอยู่ไสวะ
ไม่รู้
นี่วงเวียน
เคยดูแต่ในคลิป เนี่ยไปดูตรงนี้ก่อนเราจะไปตรงไหนบ้าง
นี่ มันมีแผนที่เนาะ อ๋อ มันมีแผนที่ให้เราเบิ่งเนาะทุกคนว่าเราสิไปจุดใดจุดใดเนาะ
เนี่ยเราจะไปตรงนี้
มันมีหลายเลย Bai.kpg ก็บ่รู้ประวัติเท่าไหร่ นี่มันจะมีสวน
ใช้ชุดไทยไหม
ที่เกตสมุด
ไปกับไทย
มีหอ นี่ คนฟ้า มีแผนที่นะทุกคน นี่ บอกเลยว่าสถานที่นี่เป็นแบบสถานที่ที่เขาจะเอาแบบของแบบเก่าแก่โบราณมารวมโตอยู่นี่หมดเนาะทุกคน มาไว้บ่อนนี้หมดเนาะ ประมาณนั้นแหละทุกคน ไปเดี๋ยวเราสิย่างเข้าไปข้างในเลย ซื้อตั๋วใช่
อืม
โอ้ นะโมเมืองโบราณ แดด แดดแรงตอนนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้า
ไปส่ง
ไม่ไปเดินได้
ไปซื้อตั๋วไหม
ไปไป
ไปซื้อตั๋วตรงไหนครับ
เนี่ยเดี๋ยวไปส่งฟรีฟรีฟรีอยู่แล้ว
ฟรีเหรอ
ใช่บริการฟรีฟรี service ครับ โอเค
อืม
เดินเอาไหม
ไม่
ฝรั่งเขาไม่รู้เขากลัวเรา
เดี๋ยวเดิน เดินถ่าย
โอเคค่อยๆเดิน
เดินถ่าย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Sure.
<laughs>
เอ็งกิโอเค
<laughs>
เอาไปเขาไปที่ใช่ไหม
โอเคทุกคน
No entry.
ฝรั่งถามเราก็งงแล้วเนาะ ไผสิรู้เนาะ ไผรู้ภาษาฝรั่ง
เขา
ทางเข้ารถบัส
ติกเอ็นจี
มันมีรถบัสแล้วก็รถนี่นะ
อ๋ออันอันรู้ไปเนี่ยว่า
เออ
เอา
ก็บ่ได้อธิบายมันละเอียดนะทุกคน เดี๋ยวเราย่างไปเรื่อยๆ
งวกไอ้ยังไอ้ยังไอ้ยังสแกนกายครับ ไม่ต้องทายคนอื่นหรอก
โอเคนะทุกคน ตอนนี้เรามาฮอดบ่อนซื้อตั๋วหรือว่าจำหน่ายบัตร เปิดให้บริการทุกวัน
ไปซื้อทางไหนวะ
นะฮะทุกคน จะมีห้องน้ำ แม่นบ่บ่อนซื้อนี่ทุกคน แม่นจะบ่จำหน่ายบัตร อ๋อ ข้างในนะทุกคน บ่อนเขาซื้อตั๋ว ฮะ เดี๋ยวไปซื้อตั๋วก่อน เข้า
ไม่
เข้าไปข้างในเลยปะ
เขาไม่ให้เขา
ให้เขาปะ คนเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างใน ที่บ่อนเขาซื้อบัตรใช่ไหม ซื้อตั๋ว ซื้อบัตรเขาใช่ไหม
ซื้อตั๋วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เคาน์เตอร์นี้
คนละเท่าไหร่
เอ่อสี่ร้อย
เดี๋ยวเราไปถาม เดี๋ยวเราไปถามเขาก่อนนะทุกคนว่ามันเจ็บคนละเท่าไหร่ สามชั่วโมง
คนละสามร้อยบาทครับ ครับรอบบ่ายสามสมทบด้านล่างสามท่านครับ มาขึ้นมาเลยครับผม
โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็จะไปไปขึ้นมา
ขึ้นรถ
ขึ้นรถไปเที่ยวชมกันนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็นั่งรถไปนะทุกคน นั่งรถราง ครั้งแรกในชีวิต ลองไป
เอาตุ๊กๆไปส่งขึ้นรถรางคันใหญ่ครับผม
โอ้
อันนี้คือรถตุ๊กๆครับ แล้วก็จะไปส่งขึ้นรถรางคันใหญ่พาเที่ยวอีกทีนึง
เหรอ
อ๋อเขาไปส่งที่
ใช่ครับ อันนี้อันนี้ไม่ได้พาเที่ยวครับ ไปส่งขึ้นรถรางคันใหญ่
ไปส่งขึ้นรถรางใช่ไหม
ใช่ครับรถรางคันใหญ่
อ๋อ
อืม
เพราะถ้าเดินเที่ยวนะมันแปดร้อยไร่สิบกิโลคุณเดินไม่ไหวแล้วครับผม ดีไม่ดีเดี๋ยวคุณหลง หลงแล้วคุณก็อยากจะกลับบ้านแล้วครับ ไม่อยากเที่ยวแล้ว
<laughs> ว้า
พื้นที่ เออขึ้นรถรางนี่ประมาณกี่โมงนะพี่
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวพาไปขึ้นเลยครับผม แล้วก็จะจบที่ประมาณสองชั่วโมงครับบ่ายสามจบห้าโมงเย็นครับผม
อ๋อ
โปรแกรมในการเที่ยวชมสองชั่วโมงนี่ครับจุดแรกในการเที่ยวชมตรงนี้ครับผม
ก็คือห้าโมงก็เข้าจบแล้ว
ใช่ครับห้าโมงจบ แต่คุณก็สามารถอยู่ได้ทั้งวันนะครับ ถ้าคุณไม่ไปไหนก็เที่ยวรถรางต่อได้ หรือเดินเที่ยวในเมืองโบราณได้
เขาปิดกี่ทุ่มคะพี่
ปิดที่ประมาณทุ่มหนึ่งครับผม
แต่แต่รถรางนี่จบแค่ห้า
ห้าโมง
ห้าโมงใช่ไหม
อ่าโปรแกรมคุณสองชั่วโมงห้าโมงครับ
อ๋อ ถ้าเราเดินไปนี่ทั้งวันเลยใช่ไหมครับพี่
ถึงหนึ่งทุ่มก็ได้
ใช่ครับอ่าถ้าคุณไม่เคยมาคือรถรางพาเที่ยวก่อนได้ครับไม่เป็นไร
ว่าจะเดินเอาบรรยากาศไปถ่าย
เดี๋ยวขึ้นรถรางครับมันมันมีการลงตามจุดครับไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเขาให้คุณลงครับลงเดินเที่ยวใช้เวลาเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วถามเจ้าที่ครับนี่ครับรถไฟวันนี้ครับผม
อ๋อ
เชิญได้เลยครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผมไม่เป็นไร
ครับ
สวัสดีครับ
ตัวนะครับ
เอาตัวให้เขาหน่อย
อ่าเที่ยวชมด้านในก่อนนะครับบ่ายสามโมงครึ่งกลับมาขึ้นรถนะครับ
ครับ
เข้าใจไหม
มาขึ้นรถตรงนี้ใช่ไหม
สามโมงครึ่งอ่าเดี๋ยวเอาให้ดูเดี๋ยวเอาให้ดู
โอเค
เวลาห้าจุดนี่ เวลากลับมาขึ้นรถ
ครับ
โอเคนะ อ่า เชิญครับ
โอเคนะทุกคนตอนนี้เขาก็เข้ามา
อย่าต้องไทย
ชมในเมืองโบราณแล้วทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะทุกคน นี่มันจะคล้ายคือวัดอรุณเนาะ นี่ ผมว่ามันจะคล้ายคือวัดอรุณ
เหมือนแบบสระแก้ว
วัดอรุณนั่นเองวัดวัดที่เราไปถ่าย
บรรยากาศแดด ไม่ได้มา
ไปกราบไหว้ด้วย
ได้ ถอดรองเท้าไหม
ไป ขอพร
ถอดรองเท้าไหม
ถอดยังไม่ถอดก็ได้ ปาทุกคน ค่าบัตรคนละสามร้อย
เราจะเอาตังค์
สามร้อยกว่าบาท
ซื้อบัตรอะไร ใช่ไหม ไปเที่ยวกันไหมคะ
เดี๋ยวพาทุกคนยาง ไม่จะถ่ายรูปนะ ถ่ายอยู่อ่ะ
เป็นกองเงิน อืม
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์เอาโทรศัพท์มาเฟื่องนะถ่าย ป้าทุกคนงามแห้ง งามมาเล่น เมืองโบราณ เดี๋ยวพาทุกคนไปถ่าย ชมบรรยากาศ นะครับทุกคนป้า สวยงามจริงๆเนาะที่นี่ มีแต่ชาวต่างชาตินะทุกคน ที่มาเที่ยวที่นี่ นะครับ ไปขึ้นไปถ่ายข้างในไหม
ฮะ
นี่มันขึ้นขึ้นไปถ่ายได้เลย
ไปเด้อ
ขึ้นไปถ่ายตรงนี้ มา จะขึ้นถ่ายไปข้างบนนะทุกคน บาท นี่ ไปไปไป เดินทางต่อนะครับทุกคน เดี๋ยวพาพี่น้องเขา นั่งรถ รถล่าง ประกาศประกาศ ไว้ไว้ โอเคทุกคน
โอนโทรศัพท์ใช่ไหมเนาะ
อ่า เกือบบ่ทันรถนะทุกคน รถออกไปพอดี ครับ เอาว่าสิย่างก็เอามาครั้งแรก น่าจะเช่าอันนั้นสกูตเตอร์เนาะ เช่าสกูตเตอร์เขา นี่มันมีเช่าจักรยานนำ เดี๋ยวมาถ่ายมุมนี้ นี่ทุกคนตอนนี้เขานั่งรถละ นั่งรถล่างไปนะ นะเอานะมาถ่ายคลิป เมืองโบราณ ย่างเอามันดีกว่า
เอออย่ามาย่าง
ย่างมันก็ได้ถ่าย
เอ้า ถ่ายวิดีโอตรงไหน
โอ้โหถ่ายวิดีโอตรงไหน
โมงเย็นครับ กลับมาที่รถครับ
ครับครับ อืม แล้วเขาจะลงไปถ่าย ลงไปถ่ายเขาจอดให้ถ่ายอยู่นะทุกคนแบบที่คิดว่าจะ ให้แต่แบบเขาย่างไปเรื่อยๆ แบบนั่งรถไปเรื่อยๆนะทุกคน
ไม่นั่งรถไม่ได้ เขาต้องให้ชมวิว
นี่วันนี้งามแฮง จะมาถ่ายฝั่งนี้นะทุกคน ไปฝั่งนี้ ให้ คนเบิ่ง ปาดวันนี้น้ำตกน้ำตก ขากเรียกวันนี้ทุกคน หน้ามาทางนี้ ว้าว โอเคทุกคนใน วันที่ไว้จีเห็นเนาะ นี่ครับทุกคน ถ่ายปะ
มันมีสงครามแล้วเขาก็ต้องแบบว่าเห็นไหม เขาก็จะหลบตรงเนี้ย <laughs> เพราะอากาศเย็น บรรยากาศมันดูดไปข้างใน จริงๆ เข้ามาดิ เย็นไหม
มีควานพร้อมทุกคน
มีควัน
นี่ยังวะนี่
เขาทำแบบ
มันมีอย่างนี้
สงครามใช่ไหมเป็นเลือด อืม เย็นค่ะ
ให้ทุกคนเบิ่งภาพและบรรยากาศเอานะทุกคน Bai.kpg บ่ มีแนวสิเว้าหยังหลายทุกคนเนาะ ข้อมูล Bai.kpg ก็บ่ได้มี ลึก ทุกคน นี่ สิ่งที่ Bai.kpg เห็นนี่คือความสวยงามนะทุกคนคืองามแฮง บอกเลยว่าที่นี่เป็นแบบ อันดับหนึ่งนะครับ เป็นอันดับหนึ่งของแบบ ของโบราณนะทุกคน Bai.kpg บ่ฮู้ว่าสิเว้าคำใดเนาะ แบบสุดๆเลยนะ เป็นครั้งแรกในชีวิตนะที่ Bai.kpg ได้มาถ่าย แล้วก็เป็น บุญตา ที่ได้เห็นภาพ สวยๆงามๆแบบ นี้เลยนะทุกคน โอ้โห อลังการจริงๆนี่ สุดๆเลย ป๊าด นี่นะทุกคนเมืองบ้านเป็นบ้านโบราณมาเลยนะ ป๊าด คำว่าโบราณโบราณจริงๆ นะฮะ นะครับทุกคน นี่ เหมือนในหนังเลยทุกคนที่ Bai.kpg เห็นในหนังนะทุกคนแบบ คัก นี่ นี่ บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้หมดนะ เขาเก็บทุกมุม แบบเอา ของโบราณมาตั้งไว้ที่นี่เบิด ในประเทศไทย ในเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดมารวมตัววันนี้นะทุกคน สมคำรำลือเมืองโบราณจริงๆ ป่าทุกคนนี่งามแห้งบ่นี้
ไม่เย็น
โอ้โห เป็นปลาครับปลา
ตรงนี้ประมาณกี่โมง
เดี๋ยวเขาบอก ไปฮอด สี่โมงครึ่งใช่ไหมครับ โอเคครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดจุดอีก จุดที่สอง เนาะจุดที่สองเลยเนาะบอลเราไปนี่ช่องจุดเนาะ
นู่นตรงนู่นที่เราบอกว่า
นั่นนะ
ใช่ที่เราดูในยูทูบ
เดี๋ยวเราจะไปพาทุกคนไปบอลนี้ก่อนนะทุกคน อยู่วันนี้ เราเที่ยวได้ ฮอดสี่โมงครึ่ง ทุกคน ระวังรถเด้อ นี่
โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้หรือว่า อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ทุกคนฝากทุกคนไปติดตาม อี พี สองที่เฮามาเที่ยวเมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองทุกคนอย่าลืมทุกคนไปติดตาม อี พี สองนะเพราะว่าถ้า Bai.kpg เอาลงในคลิปนี้เนาะมันจะยาวเกินไปเนาะทุกคนทุกคนก็จะบ่ได้เบิ่งคลิปจบทุกคน Bai.kpg คิดเลยว่าจะต่อเป็น อี พี สองให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกันสนุกแน่นอนทุกคน อี พี ที่สองนี่แบบสถานที่สวยงามหลากหลายเลยเนาะทุกคนที่ Bai.kpg ถ่ายและยังบ่ทันเอาลงเอาไว้เอาลงเป็น อี พี ที่สองสำหรับคลิปนี้หรือว่า อี พี นี้ Bai.kpg ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าหรือว่า อี พี หน้าบ๊ายบาย